สิบสาม ภาพวิถีชีวิตในสมัยก่อน ใครที่โตมากับชีวิตแบบนี้น่าจะจำกันได้ ภาพการ์ตูนน่ารักจากเพจเด็กบ้านสวน ที่สะท้อนการดำเนินชีวิตในแบบคนสมัยก่อนได้อย่างดี เห็นภาพแล้วหวนให้คิดถึงความเป็นอยู่ในสมัยเด็กๆ สำหรับพี่ป้าน้าอาที่เติบโตมากับการใช้ชีวิตแบบนี้ ดูแล้วต้องคิดถึงอดีตอย่างแน่นอน ส่วนน้องๆวัยรุ่นที่เกิดไม่ทัน หากได้ชมภาพความเป็นอยู่แบบนี้แล้ว คงจะนึกสงสัยขึ้นมาในใจว่า เมื่อก่อนนี้ ลุงลุงป้าป้าเราอยู่กันแบบเรียบง่าย สนุกสนานกับอะไรก็ได้รอบๆตัว อยู่กับครอบครัวใหญ่ในบ้าน ที่เต็มไปด้วยพี่ป้าน้าอาทำให้อบอุ่นหัวใจ และนี่คือ สิบสาม ภาพที่จะพาคุณกลับไปยังอดีตในวัยเด็ก หนึ่ง บรรยากาศการค้าขายในสมัยก่อน มีตู้เพลง ร้านเย็บผ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือ สอง วิธีการใช้ชีวิตของชาวสวนทุเรียน สาม เด็กๆจะถูกพ่อแม่ใช้ให้รดน้ำสวน โดยการตักน้ำจากท้องร่อง ยามว่างก็วิ่งเล่นในสวน ยิงนก ตกปลา ตามประสา สี่ ไม่มีเซเว่นให้เดิน แต่เรามีร้านขายของชำ ป้าใกล้บ้าน มีทั้งขนมและของเล่น ลูกค้าประจำก็สามารถเซ็นเอาไว้ได้ด้วย ห้า สัตว์เลี้ยงที่ตอนเด็กอยากเลี้ยงมากก็คือ ลูกเจี๊ยบย้อมสี ส่วนแม่ก็จะไม่ยอมให้เลี้ยง เพราะรู้ว่ายังไงเราก็ทำมันตายแน่นอน หก ร้านขนมถาดที่มีขนมมากมายหลายอย่าง ทองหยิบ ทองหยอด หม้อแกง วุ้น ขนมชั้น ให้เลือกกิน เจ็ด บ้านหลังคาสังกะสี เมื่ออยู่ไปนานๆ เวลาฝนตกก็จะมีน้ำรั่วลงมาบ้าง ต้องใช้ถังไปวางรองเอาไว้ แปด เล่นสนจนแม่ต้องตี แล้วด้วยไม้เรียว ข้าวของรอบตัวเรากลายเป็นของเล่นได้หมด เก้า กิจกรรมริมน้ำของคนในครอบครัว ทั้งซักผ้า อาบน้ำ สิบ ของเล่นง่ายๆ ที่สามารถทำเล่นได้เอง ไม่ต้องไปซื้อ เช่น ทหารโดดร่ม ไม้ก้านกล้วย สิบเอ็ด กระป๋องแป้งตางู เมื่อใช้หมดแล้ว สามารถนำมาทำเป็นกระปุกออมสินได้ นอกจากกระป๋องแป้งแล้ว ยังสามารถใช้กระบอกไม้ไผ่ หรือซื้อกระปุกหมูมาเก็บก็ได้ สิบสอง เมื่ออยู่กับปู่ย่าตายาย บางครั้งเราจึงกลายเป็นหมอนวดประจำบ้าน ให้แก่พวกท่าน ท่านก็จะนอนฟังวิทยุ เอ เอ็ม อ่านหนังสือพิมพ์ และก็ยานัด สิบสาม กิจกรรมของผู้หญิง สมัยนั้นก็จะเป็นงานเย็บปักถักร้อย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคน กับ สิบสาม ภาพ ย้อนอดีตในวัยเด็ก
เห็นกี่ทีก็อุ่นใจกับภาพความทรงจำเก่าๆในสมัยก่อน ซึ่งแตกต่างจากสมัยปัจจุบันที่คนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันจนลืมไปว่า คุณค่าของชีวิตที่บรรพบุรุษออกแบบมานั้น เป็นสิ่งที่ประมาณค่าไม่ได้เลย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง เล่าให้ฟัง Channel ด้วยนะครับ